Press play, let's go. Life in H D, you know Jeterer.
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านหม่าล่านะครับที่เราจะมากินวันนี้เนาะเพราะว่ามา อันนี้ชื่ออะไรเฉิงตู
ใช
มันต้องกินห่ม่าล่าอยู่แล้ว
มันเป็นร้านที่โด่งดังในย่านนี้นะครับ
เออ
พลาดไม่ได้เลย
คนเยอะมาก แล้วก็ดูฝั่งนี้อีก เออ คืออันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ไหม หรือว่าเป็นสั่ง
ไม่ไม่
à la carte ใช่ป่ะ
ใช่
อ่า ชื่อร้านว่าอะไรนะ ขออีกทีหนึ่ง
ช่วยเนียงเนียงเหลาขัวกัว
เออ แล้วปกติถ้ามาเนี่ยต้อง search ยังไงอะแอปอะไร
ก็ไปหาในเอ่อ Apple Map หรือว่าไป่ตู้ Map ก็ได้
อ๋อ ก็คือจริงๆอะถ้าใช้ Google Map อะมันอาจจะแบบไม่ดีเนาะ อันเนี้ยเราก็ต้องใช้ Apple Map หรือว่าไบไบตูไบตู Map เออ
ไป่ตู้ใช่
แล้วก็จริงๆมันจองได้ด้วย
จองจองผ่านแอปเมถวนได้
จองผ่านอะไรจองผ่าน แอปอะไรนะ
เมถวนมันมันมันเป็นแอปแบบว่าเออเหมือนคล้ายๆ
เมถวน
Grab อะเป็น
อ๋อ
ใช่เป็น delivery
โอเค
เช็คคิวได้จองคิวได้
ครับ ก็ก็คือที่นี่นี่จะไม่มีแบบชาวต่างชาติเลยใช่ปะน่าจะไม่มีนะน่าจะ
ก็เราไง
<laughs> น่าจะมีแค่ local แบบล้วนอะ
local เลย
เออ แต่เราอยากได้ร้านแบบนี้อยู่แล้ว เราจะไม่ไปร้านที่แบบแฟรนไชส์หรือมีในกรุงเทพ
ใช่ถูก ใช่เราจะไม่ไปร้านที่แบบว่ามี
อืม
influ รีวิวเยอะครับ
เออ เหลืออีกกี่สามสิบสองคิว ใช่ไหมโอ้เราดูคิว
ใช่
ที่ก่อนหน้าสามสิบสอง
A few minutes later.
จนตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เลย ดึกแล้ว ตอนนี้
ก็ จะถึงคิวเราแล้วครับ
ประมาณ สองทุ่มอ่า
กับอีกสิบคิว
กับอีกสิบคิว นี่คือเขาก็เอาไอ้ขนมนี้มาแจกให้ นี่ ก็กินรองท้องนะครับ ก็รอมาขนาดนี้เราก็ต้องรอนะครับ จริงๆมีหลายคนถอดใจไปแล้วนะครับ แต่ว่ามาขนาดนี้แล้วต้องลองนะครับผม โอเค
A few minutes later.
โห กว่าจะได้คิวนานมาก คือแบบ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านบนแล้วกันด้านบน แล้วก็มีแบบด้านในห้อง มีด้านหลัง อีกนะครับ แล้วก็เขาจะเสิร์ฟไอ้ตัวนี้มาเลยนะ แบบถ้วย แล้วก็ผักใดๆเอาใส่น้ำจิ้มนะครับ โอเค นี่เขาก็จะเอาน้ำมาใส่ โหดูความมันนี้ก่อน ดูความมันนี้ก่อน นะ เออแล้วก็รอมันเดือดนะครับ โอเคระหว่างนี้ก็มาปรุง ตัวน้ำจิ้ม เอ่ออันนี้เราสั่งข้าวผัดไปนะครับน่าจะได้เร็วอยู่เพราะเขาน่าจะทำไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อน
对，会给我那个那个一次性的豆豆吗？
ขออะไรวะ
เครื่อง
อ๋อ
เป็นถุงไม่ใช่เหรอ
ร้อนๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมก่อน มันจะมีความแบบ มันๆเนาะก็คือเนี่ย อาหารจีนมันก็จะมีความมันๆอยู่แล้ว นะ แล้วก็แต่รสชาติก็ ก็โอเคนะไม่ไม่ได้จืด ไม่ได้จืด รสชาติกำลังดีแต่ว่ามันไปนิดนึง หนักน้ำมันไปนิดนึงแต่โอเคได้อยู่
แต่อยู่แปลว่า
ได้อยู่ที่แปลว่าได้ โอเคแล้วเมื่อกี้เหมือนเขามีเสิร์ฟผัก กับเส้นเยอะมาก เราจะเริ่มกันยังไงดี
เอามาเลย ไม่ต้องเริ่ม
อ่ะใส่ไป
ใส่เลย
อันนี้กินแบบเปล่าๆเนาะไม่ไม่ไม่ได้ยัดใส่ใช่ไหม ไอ้ผักคอสผักอะไร แล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้ที่บอกว่าดี
อันนั้นคือลงได้เลย
ลงเลยนะ โอเคเดี๋ยว
มันลวกแค่แบบประมาณนี้ก็พอ
เออ เอาหมายถึงว่างั้นจะกินค่อยลวกแล้วกัน
เออ
คือน้ำจิ้มมันดีเลย คือมันแบบ ลิ้นชาปากชาหมดตอนนี้ มา อันนี้สั่งเป็นลูกชิ้น เคลือบพริก
ข้างในเป็น
และข้างในอ่ะเป็นชีสอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมากินให้ดูเดี๋ยวต้มก่อน นะแล้วก็ สั่งเป็น
เนื้อเนื้อปะเนื้อตุ๋น
เนื้อ เนื้อตุ๋นที่ไม่ต้องต้มนะครับ สามารถกินได้เลย
ไม่ได้มันต้องต้มครับ
เอาจริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ย มันเหมือนสุกแล้วนะ
มันต้องต้มด้วย
ต้มอีก เอ่อ ครับ
อันนี้หกนาทีพอเขาบอก
ต้อง แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ น่ากินมาก ก็เดี๋ยวใส่เลยนะครับ คือเราจะตั้งกล้องมุมยังไงให้มันแบบ เห็นแบบหม้ออันนี้ด้วยแล้วก็เห็นเห็นชั้นด้วย โห มันมีตรงนี้ เขามาวางก็คือตับ <coughs> อันนี้ก็สั่งตับมา น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะใช่ไหม
น่าจะ
นี่ตับ แล้วก็หมู เอ่อสามชั้นหรือเปล่า
อันนี้ก็เนื้อ
สันคอ
เนื้อ
อ้าวเหรอ
เนื้อสไลด์
เนื้อสไลด์ เนื้อสไลด์ อันนี้คือเนื้อสไลด์ ก็จัดไปดิ ใส่ไปเลย เวทมาตรงนี้เยอะนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่สั่งไปก็คือ เนื้อเหมือนเดิมแต่หมักกับพริก โหก็คือกินแซ่บมากแน่ๆ
พรุ่งนี้แซ่บ
เอาจริงปะคืออร่อยนะ คือไม่ได้อวยเลยเอาจริงๆคือรสชาติถูกปาก <coughs> ก็ราคาที่สั่งไปโดยรวมก็ประมาณ พันห้าร้อย บาท หรือประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณพันห้าเนี่ยทั้งหมด
เจ็ดร้อยห้าสิบหยวน อืม ใช่ไหม
ฮะ
เอ้ย ไม่ใช่ดิ
สามร้อยหยวน
สามร้อย สามร้อยหยวน เออ หารห้า ก็ไม่แพงนะ ตกคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ แนะนำให้กดคิวไว้ล่วงหน้าแบบนานๆนะครับ เพราะว่าคิวเยอะมาก <coughs> แต่ว่าไม่ผิดหวัง แน่นอน เพราะว่าอร่อย อร่อย ไม่แย่เลย รส รสชาติก็แบบเสฉวนแท้ นะ งั้นขอไปตัวไปกินก่อนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไร หรือจะพาไปไหนนะครับ เดี๋ยว ตามไปเลยครับ
Dairy Queen
อยู่ไทยกินบ่อยมากเลยลิควีน แต่ยังไง พอมาอยู่จีนปุ๊บ ก็ต้องลองซะหน่อยครับ
เปลี่ยนเทียบดูก่อนเปรียบเทียบดูก่อนว่ามันต่างจากไทยยังไง
เออ แต่เมื่อกี้เดินผ่านชากี เททีใดๆไม่กิน มากินนี่ เอ้ย อ๋อ โอเค สั่งตรงนี้ แน่นอนว่าเราจะไม่สั่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะสั่งเป็นภาษาจีน และเราไม่ได้สั่งเองนะครับ เรามีตัวช่วยในการสั่ง
เธอเอาคนใช่ไหมหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เอาโคน
เธอเอาอะไร
เอาอย่างเงี้ย เออ เอาเหมือนบราวนี่อ่ะ
บราวนี่
เออ อันนี้อะไรที่เธอชี้เนี่ย อันนี้คืออะไรวะ
นี่เหรอ
เออ
เนี่ย这个是什么
โอเค โอเค
อันนี้คือ Oreo ลาวา
แล้วมีแบบช็อกโกแลตไหม
有那个啊、呃巧克力的呢
เอา งั้นเอาช็อกโกแลตโอริโอได้ไหม
巧克有那个
Blizzard ช็อกโกแลตโอริโอ
有那个巧克力的吗อ่ะพวกนี้เป็นช็อกโกแลตหมดเลยช็อกโกแลต
บราวนี่ช็อกโกแลตนั่นไงนั่นไง
บราวนี่ช็อกโกแลตเอ่อบราวนี่ช็อกโกแลต
เออเอา เออ
要เอาไซส์ไหน
เล็กที่สุด
最小号的
เออ
对
เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวจ่ายแป๊บ
就一个
อืม
ยี่สิบแปดเอ่อ支付宝
จัดไป คือแก้วมันแค่ไม่เหมือนใช่ไหม แต่ว่า โอเค
ยี่สิบแปดมันแพงมากเลยนะ
เท่าไหร่วะ เมื่อกี้กูไม่ดูราคาเลย
ประมาณร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยกว่าบาท แก้วถูกสุดเลยนะ เชี่ย Dairy Queen
ฉันบอกแล้วที่นี่มันแพง
บราวนี่ช็อกโกแลตแก้วถูกสุดร้อยกว่าบาท ได้อย่างได้ยัง เออ อันนี้คือแก้วเล็กที่สุด ในราคาร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ที่ไทย สี่สิบเก้า โอเค เดี๋ยวมารีวิวดูว่ามันจะเหมือนไทยหรือเปล่า คือสัมผัสหรือเนื้ออะไรนี่เหมือนไทยหมดเลยนะ
เป็นไงบ้างครับเหมือนกันไหม
เหมือนเลย แต่เธอบอก เดี๋ยวนะแต่ เธอบอกว่ามันหวานน้อยกว่าไม่ใช่หรอ
หวานน้อยกว่าไหม
เหมือนกันเลยอะ
เหมือนกันเลยแต่
ต่างกันตรงไหนรู้ปะ
ต่างกันที่ราคา
ราคาจ้ะเอา small small ที่ไทยสี่เก้าที่นี่เท่าไหร่นะ
เอ่อเลาะเขาเรียกว่าอะไรประมาณ
ยี่แปดหยวนสามสิบสามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาท
ยี่แปดประมาณ ร้อย เอ่อร้อยสี่สิบ
อืม
ใช่
ร้อยสี่สิบกลับไปกินที่ไทยก็ได้ไปเหมือนเป๊ะ
ก็บอกแล้วราคาบอกคุณแล้วว่าราคามันแพงนะคะ
เฮ้ยแต่บราวนี่ไม่เหมือนนะบราวนี่เอ่อ texture ไม่เหมือน แต่ถามว่าชอบบราวนี่ที่ไหนมากกว่าชอบบราวนี่ที่ไทยนะ ที่นี่มันบราวนี่ไม่อร่อยอ่ะ เอาละเออ เนื้อไอติมอ่ะเออเนื้อไอติมมาเหมือนกัน แต่ว่า เนื้อบราวนี่ มัน ไม่เหมือนไทยเลยเนื้อบราวนี่อ่ะ
โอเคเอาเป็นว่า ทุกคนกินที่ไทยดีกว่าเนาะ
เอาว่ากินที่ไทย กินที่ไทยดีกว่า อืม หรือใครจะมาลองก็ได้นะครับเผื่อเขาอาจจะชอบบราวนี่ที่นี่ก็ได้ แต่นี่แต่นี่ไม่ชอบอ่ะ ไปกันต่อร้านอื่น
มาต่อกันอีกร้านนะครับ ซึ่งเราขอข้ามวันไปจิ่วไจ้โกวเลย ซึ่งร้านนี้ครับเป็นร้านหม่าล่าอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่แถวๆบริเวณอุทยานจิ่วไจ้โกวเนาะ คนเข้าเยอะมากนะครับ จริงๆมันมีหลายร้านนะครับ แต่ว่าเราเลือกเข้าร้านนี้เพราะคนเข้าเยอะนะครับ
นี่
推荐了吗？你们可以点
ก็คือร้านคนแรกที่ผู้ชายเขามาโพสเราใช่ไหม เห็นอยู่ด้านหน้าใช่ปะ
对。
โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนคนไทยที่พูดภาษาจีนได้นิดหน่อย สั่งอาหาร
香港的嘛。
เขาว่าอะไรนะ เออเอาผักกับเห็ด มีปวยเล้งไหมปวยเล้ง
มันมีมันมีแบบว่าเป็นรวมมิตรอะเป็นชุด
ก็ได้ได้เอามา
เอาผักเป็นชุดหนึ่งแล้วกัน
แต่เมื่อกี้ชุดเนื้อนี่หมายถึงว่ามันมีเนื้อเยอะๆหรือว่ามีแค่เนื้อไอ้จามารี
可以尝一下我们这边的牛排，
มีแค่เนื้อไอ้จามารีปะ
牛排、羊排这边，这有烤的，这有手抓的，这个是辣的，这个不辣的。
เอาแบบ เนื้อวัวย่างหรือ เนื้อแพ็ค
เนื้อวัวนี่เขามีแต่จามารีปะ
เนื้อแพ้ก็น่ากิน
ครับเนื้อแพ็ค
นอกจากหม่าล่านะครับ เขาก็มีเอ่อเหมือนเป็นอาหารแนวเสฉวนเนาะให้เลือกตามสั่งมากมายเลยนะครับ ก็จริงๆเอ่อมีการสั่งไปหลายอย่างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเราสั่งอะไรบ้างนะครับ
ทำการล้างล้างถ้วยล้างชาม
เขาจะ เขาจะให้ล้าง ถ้วยก่อนด้วยน้ำมันนั้นใครอย่าเผลอกินเดี๋ยวนะ นะ มาล้าง ล้างแล้วก็เทใส่นี่ ล้าง
พี่ทำไม่เป็นอ่ะคงไม่อร่อยอ่ะ ผงนัวตลอด
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกเขาอย่าเพิ่ง เอ้ย
อ่ะยังไม่ยังไม่
อันนี้คือเนื้อวัว ชื่ออะไรนะขอ
เนื้อวัวจามารี
จามารีนี่
อันนี้ก็คือจะต้องแบบเอามาจุ่มแป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลยในน้ำเดือดๆพี่เขาบอก
ทำไมอ่ะ
ก็คือกินได้เลย
อ๋อ ก็คือจุ่มแป๊บเดียว
ก็คือให้มันสุกหมายถึงว่าให้มันสุกแบบว่า
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ต้องวางใส่ลงไป
แล้วแดงไหม แล้วกินแบบแดงได้ปะ
I don't know
นี่คือสูตรการปรุงน้ำจิ้มนะครับ
เควินบอกว่าปรุงตอนนี้ได้เลย
ตามนี้ได้เลย แต่ยังไงก่อน จริงๆก็มีน้ำจิ้มเยอะ เราเริ่มด้วยที่ซอสงาก่อน นิดนึงพอละ น้ำมันหอย ช้อนหนึ่ง พริก
ไม่เผ็ด
เชี่ยอันนี้อะไรคือไม่รู้อะไร คือเหมือนกันหมดปะไอ้พวกเนี้ย
ไม่เหมือน
อันไหนเป็นอันไหนบ้าง
เป็นน้ำแบบน้ำซอสเค็มๆอ่ะอันนี้เป็นเรียกว่าอะไรจิ๊กโฉ
แม่จิกชอเนี่ย เอาเค็มๆ อุ้ยเค็มไปไหมเยอะไปไหมวะ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็น้ำมันนิดนึง อันนี้น่าจะพริกป่น แค่นี้ละ ก็ ตักน้ำใส่เอา
สิ่งที่เราสั่งเพิ่มมาก็คือมีล่าจีนะครับ ซึ่งเป็นไก่ทอดที่ผัดกับพริกหม่าล่านะครับผม แล้วก็ สั่งเส้นสั่ง ผัดกะหล่ำนะครับผม แล้วก็มีเนื้อจามารีย่าง ด้วยนะครับ ย่างกับตัวซอสหม่าล่าเนาะ ซึ่งอาหารโดยรวมก็รสชาติค่อนข้างดีครับ สามารถมาลองกันได้นะครับ ถ้าใครมาจิ่วไจ้โกวเนาะ
เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเต็มที่ละนะ ในการพาเที่ยวเฉิงตูนะครับ เดี๋ยวจากลาด้วยน้องเอ่อน้องแพนด้าปีนตึก จากลากันตรงนี้ เออ บ๊ายบายไปแล้ว